พอดีแล้วเผื่อมันหยุบ
อืม
มันหยุบก็หาผักเราบ่อยากเห็นพุ่นล่ะ
นี่ มันก็บ่งามปานใดพี่น้อง ได้อยู่ดอก
ใส่มา
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องยามเที่ยงเลย โดย <laughs> พบพ่อมื้อนี้ก็อยู่ห้องครัวพี่เลยพี่น้องข้างหม้อไปเรียบร้อยเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องมาหมกเขียดสิหมกใส่นี่พี่น้องบ่หลายปานใด อันนี้เฮาก็ตำข้าวเบื่อกับอันหมักเผ็ดแห้ง เพราะว่าเฮาหมกเนาะเฮาต้องใส่ข้าวเบื่อ เขียดกันตั้งแต่หามื้อนั่นพุ่นแหละพี่น้อง พอดีเอ็มมาค้างไว้ให้ขี้มันออกเบิด เอาใส่ข้าวเบื่อ นี่พี่น้องล้างเรียบร้อยเนาะหลายเติบ เขียดใหญ่แล้วก็เขียดน้อยรวมกัน มีเขียดคาคำเนาะทางบ้านทางนะพี่น้องโตแบบนี้ พอดีคักเลย อันนี้ก็สิเป็นผักที่ว่าเฮาสิเอามาหมกซ้ำนี่แหละมีผักบัวแล้วก็ ผัก อัน ผักอีหยังก็อันนี้ค่ะผักอีเลิศพี่น้อง
แม่นอันนั้นเลย
ผักนางเลิศบ่ รวมรวมมิตร เอาสิมาใส่อยู่ในซ้ำเลยมันจังใหญ่ ข้างหม้อหนึ่งไว้ขาเลยได้พี่น้อง <laughs> แล้วก็สิเอาเขียดลงไปนี่ อู้อู้อู้ ก็เป็นปลาแดกพี่น้องต้องใส่ปลาแดกนำ อัน เอาใส่ปลาแดกแล้วแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ผักเนาะ บวกข้าวเบื่อ สิพ่อปลาแดกอยู่บ่เนาะพ่อแล้วเนาะ
พออยู่แล้ว
บ่หลายปานใดเนาะ
น้ำมันอยากเบิดบ่
แม่นบ่ได้แกะตัวนั้นใส่ ถ้าต้อง อันนั้นคนใส่กันก่อนพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวมันบ่ทั่ว ผักก็พอดีเนาะบ่หลายปานใด
พอดีแล้วเผื่อมันหยุบ มันหยุบก็หาผักเราบ่อยากเห็นพุ่นล่ะ
เออ มกเลยบัดนี้ ปรุงก่อนพี่น้องหม้อหนึ่งกะกินนี่แห้งโพด
มกเขียด หมกเขียดไปนี่
อืม
หมกเขียดพี่น้อง
ได้ไหมอันนี้ก็มี
เนี่ย เอามุกใหญ่บะ
เอาไงได้ก็ได้
ใหญ่บ่ได้ใบตองน้อย
แบบนี้บ่
อ่ามัน
บ่ค่อยได้มกปานใดเลย มกตอนนั้นก็
โดนโดนมุกเธอหนึ่งจะลืมฮอดวิธีมุก
ได้ได้อยู่ หลายพอแล้วบ่จักพอดีเนาะ
ชำนี้บ่
ฉันมาพอดีแหละ
มุกบ่ใหญ่มุกน้อย
ห้องครัวน้อยแต่เข้าได้สองคนนะพี่น้อง อืม
น้ำ น้อยออกใบตองทำสั้นๆ
อืม นี่ห้องใส่นี่ก็ได้
เอาสุดนะ
ตัวนี้บ่มีน้ำ
อย่างเอา
ใบตองก็บ่ใหญ่ปานใดน่ะ
บีบเอา ใบตองมันน้อย
ใส่บ่หลายเอา
ก็สิเป็นมุกน้อยๆแหละ
นี่
เนี่ย
สามนี่ก็ได้แล้ว งามเนาะ
ปาด
เอามกบ่งาม
บ่ได้มุกตั้งแต่จากคราวโดนปานใดละ
โดนเตอเนาะ อันนี้นะเฮาลนใบตองมันเลยมกง่ายกว่าเก่า
บ่ได้มีมีตัดกันเนาะ ได้แล้วเนาะบ่ตัดก็อย่าไว้จับ
ได้อยู่ นี่ มันก็บ่งามปานใดพี่น้อง ได้อยู่ดอก ตัวนี้ไว้ทางข้าง มือนั่นก็ปิ้งพี่น้องแล้วก็ถ้าเฮาบ่ได้เอาปิ้งก็คือสิหลายเติบอยู่ ปิ้งปิ้งกินแหน่ได้มื้อนะ
ปิ้ง ปิ้งกินน้ำเนี่ยแล้ว ใส่ไม้ขัดเอา
กินผักนี่แหละจังแซ่บ อืม
ตอนจะ
ห้าตอน
ได้หลายมกเดียว ยังเห็ดมกบ่ใหญ่ ต้องเห็ดมกใหญ่ดอก
นกพอดี
น้อยพอดีแซ่บ
ได้กินนะ
เขียด ใส่เขียดหลายๆถึงมุกไผ่มุกมัน
อืม บ่ได้ตัวนี้
ไม่ตรงอะไร
ไม่ต้องหนาโพด ได้อยู่
จับมันสามใบแบบ
อืม ของไอ้เก่งเห็ดคืออยู่ห้าเลยเนาะ ของเขาก็ขี้ลายแท้
อืม
เอ้ยลุยเนี่ย หานี่ก็พอได้พี่น้องพอได้กิน ถ้าพูละกระตุกคือสิได้หลายแล้ว
อืม
ไปอันคิดว่ามันสิบ่มีอากาศหนาวพี่น้องก็เลยว่า อัน เอากระตุกเดียว ได้ยังหลายเติบ
ใบตองครับมันน้อยบัดใส่ลาย
อืม เอาออกก็ได้
ได้อยู่ดอก ได้อยู่
ได้บ่
ได้อยู่เลย ใส่ลงได้ไหม เอามาดู ใส่สองอันนะ
แม่นบ่
อืม
สองก็ดึงเอาอีก
ยังบ่อยู่อันเดียว
อืมน่ะน้อย
อ่ะอยู่อยู่ดอก
ดู ได้แล้วสำ
อืม
เห็นแบบเป็นลายมกนะนะพี่น้อง
รวนให้มันเข้ากันก่อนเด้อ น้ำข้าวเบื่อ
ตัวนี้บ่
แม่นไหม
จับ
เอา
พอแล้วตัวนี้
เข้ามา
พอแล้ว
มา
เฮ็ดมกเดียวบ่เบิดดอกเนาะ เดี๋ยว
สองก็ได้ วางมุกน้อยมีมุกใหญ่ด้วย มันไปหยิบมา
ลองเบิดเลย
มันเบิดก็ได้ครับมันหมดแตก เอาไม่ต้องสิอีกก็ได้แบบสุดท้าย
อืม
ยังไม่แตกออกจากกัน
เบิดเลย
น้ำจักใส่
ลอง
นี่
ลองกันเด้อ ให้มันนัวถอกใส่เลยเนาะ ตักใส่
เอา อันสุดท้าย
เอา
มุกสุดท้าย
มันจะนัวอยู่นี่อืม จักนัวจักเค็มอยู่ในมกเดียวพี่น้อง อืม
กำลังสิมาขี้ไล่มาขี้ไล่ตอนขัดนี่แหละ
ยาน ได้อยู่ดอก
<laughs> มุกว่างามๆสุดท้ายมันแตก
ไก่ขันนี่เลยพี่น้องสีคำนี่แล้วบ่เนาะ ตามสไตล์ เด้อได้อยู่ แต่ก็สิบ่งามปานใดเนาะว่าได้หลายมกเติบแล้วนี่
ใบ
สองสี่หก
นะ ใบมันอยากจีกหน่อยหนึ่ง
เจ็ดมกผู้ใด โอ้ยงามแล้ว มกงาม อืม เฮาสิหนึ่งใส่หวดเอ้าพี่น้องมันบ่ได้หลายปานใด แค่ตัวใดตัวมกเลือก ตัวใดใหญ่เฮาก็เอาลงหลุม
สุกไว้เนาะ
แม่น
พาปวกนี่ค่ะ
มกเส้นนี้ก็ได้ เทิงนี่แหละจะไหนจะสิเอา
นกที่อัดเรือจากมือนี่มือก่อนนะพากันปิ้งกินตัวใหญ่นะ
แม่น เด้พอดีพี่น้องซ้ำนี่ ได้เจ็ดมก
อ้าว
แต่ว่าเห็ดบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่า
มันบ่ใหญ่พอดีแล้วสันนะ
แม่น
สุกไว
มามกเขียดกินเพื่อนพี่น้อง
เพิ่น เพิ่นลงก้านอยู่คู่มือได้หากอยากมีหรือบ่
แม่น มันก็ได้อยู่ได้ถ้าอากาศมันแบบอันนั้นนะร้อนๆแห้งคักแหละ
อืม อ่า
แต่ว่าอันนี้มันลมๆ อันนี้ก็ไปก็หางัดเอาแน่พี่น้อง ตามโฮตามมันนะเหอะมันแล้วเนาะพอได้อยู่
อืม
มาหมกใส่กันดึงไว้เอาเร็วไว้
จะได้กินไว้
เท่ากันหนึ่งใช้เวลาโดนเติบพี่น้องแล้วก็โป้งขึ้น
อืมป้าไว้
ใส่นี่มันก็สิอายขึ้นไว้แต่เราใส่ซึ่งนะคือมันช้าเนาะเพราะว่ามันสองสั้นเลย แต่อันนี้มันก็ปลดไว้ เดี๋ยวเราสิมาอัดไว้พี่น้องบัดหนึ่งไว้แล้วพี่น้องหอมเนาะ หมกเขียด หนึ่งเสหวดมื้อนี้ เราก็เอาใบตองมาปกเทิงเนาะ มันสุก อืม หอมหอมพี่น้อง มีผักหลายๆอย่างคัก นี่มาขีบเพิ่น ปีนมันก่อนเนาะ นี่เราสิปิดไว้แบบนี้ อายมันจังบ่ออกพี่น้องมันสิสุกไวเนาะ สิอัดไว้จักหน่อยหนึ่ง พี่น้องสุกแล้วบัดนี้เบิ่งให้เก่งเพิ่นแกะเบิ่งก่อนเป็นอะไร อ่า มันๆเนาะ มกเขียดพี่น้องก็สิใส่ผักแล้วก็สิบ่เห็นตัวเขียดปานใดเด้อ
เอาแบบมีผักเอาใบตองเลยได้
แมนตัวนี้แกะอีกก็ได้ บ่ถอกลงเลยบ่
ถกใส่กันเลยบ่บ่ออกแล้ว
เออ อ๋อมันจังแซ่บเนาะ
นี่
จังหอมเนาะลองซิมมันก่อนเด้อพี่น้องเข้มบ่จัก
หอมใบตอง
อืม แซ่บอยู่
เป็นไง
พอดี อืมถอกลงเลย อืม ตัวนี้ยังมีผักแน่เนาะ นี่ก็มีตัวเขียดนำ
แบบนี้แหละมีเขียดหลายก็บ่แซ่บ
เนี่ยละ
มีผักนำ
มามาพี่น้องบัดนี้ เอามาสามมกมันน้อยพี่น้องก็เลยว่าเอามาไว้เลย กินมกเขียดเด้อพี่น้อง มานั่งกินอยู่พี่มื้อนี้กะ
แม่
<laughs> ไอ้เก่งมันไปอาบน้ำมาพอดีมกเขียดสุก
ไปอาบน้ำมาใหม่ฮอด
แมนมานั่งกินอยู่ห่มไปเลยพี่น้องบรรยากาศห่ม แม่เฒ่าเพิ่นก็ว่าบ่กินน้ำมกไปย่างอยู่ในหัวดกะมามาพี่น้องบัดนี้กินข้าวก่อนกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้ อ
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงแล้วสวยล่ะ ต้องซีมึงดูจะว่าเค็มบ่จ๊ะ มือกะพี่น้องไปจับกับถ่านแล้วก็ป้าบ่ได้ร้อนเดี๋ยวนี้ เค็มบ่
บอกได้
ว่าย่านเค็มเลย
น้ำแต่เค็มน้ำแต่มือบอกเค็ม
เพราะว่า ประเภทแบบนี้มันสิเค็มไว บ่วง
เป็นปลาแดกไข่เกลือเนาะ
พอทาบ่ใส่ปลาแดกผัดบ่แซ่บเนาะแนวมัน อืม หอม แมงวันมาใช่บ่
แซ่บแซ่บ น้ำเบื่อมุก
อืม ใส่ผักร้อยๆให้ค่ะ
กาคำ เป็นมัว
เปื่อยจนมันก็เปื่อย แมงวันมาใช่เนาะ หลายเลย
อยู่ป่าอยู่ดงก็มี
อืม หมกเขียดธรรมศาสตร์พี่น้องเขียดนา เพิ่นจับผู้เดียวเพิ่นยังได้กินสองเทื่อ
เห็นน้ำหนองเพิ่นไหลลงได้จักฮอดไสแล้ว
อืม ลายลงนะคะบ่ อืมจักว่าลายแล้วเนาะ
บางทีก็ทันได้ฮอด
อืม
ว่ามันซึมลงเขิบลงหยังแถวนั้น
ว่าสิพาไปตัดผมก็บ่ได้พาไปจักเทื่อพี่น้อง มีแต่อยู่กับถ่านช่วงนี้ <laughs> ผมก็ยาว หนูได้ก็วานนี้ก็ปิ้งกินพี่น้อง
มันจะเกลียดสุดท้ายว่าภาคหลาย
ปิ้งกินก็แซ่บพี่น้องหอม ถ้ากิน หลายคนก็ ปิ้ง
หนูหนูเข้ากัดมันในสวนเพิ่นปลูกเอาไว้
อืม
ฮอดบ่มีมันน่ะมันกัดจนเบิด คนกินเงามัน
ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตัวบักใหญ่เนาะ
เพิ่นปลูกเครื่องมาจนบ่ยัง มันแบบป่าอ้อมแต่มันมีสวนมันอยู่บ่อนเดียว มาก้อนบ่อนเดียวบัดนี้ มันกินเครื่อง
แล้วปลูกมันแต่ว่าดินบ่งาม เพราะบ่ได้กลนซับ <laughs> แม่นบ่
บ่กินตัวนี้เบิดก่อน
เสียงหยังเนาะ
ยังกินบ่เบิด
บ่ อืม ตัวใหญ่แท้ มาเลย <laughs> แต่ว่าบ่แม่นแนวเพิ่นอยาก กินบ่ นี่ บ่กิน แกะสองมกพี่น้อง ยังอยู่ในในขวดกันยัง กินน้อยแท้ ได้มกเขียดพี่น้องมื้อนี้พากันมกเขียดกินข้าว กินเบิดสองมกแต่ว่ามกบ่ใหญ่ ยังอยู่ แต่การในขวดก็ยัง แต่ว่าจังได๋ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง มากินข้าวเฮ็ดกินคือเก่ามื้อนี้กะ <laughs> ทางไอ้เก่งเพิ่นว่าแซ่บพี่น้องบ่ได้เค็มเนาะ ตอนพากันผสมเหมือนเครื่องปรุงก็ย้านแต่เค็มแต่เราบ่กล้าชิมเนาะ มันดิบเด้ โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยจังใดก็ถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ